ชื่อว่าไฟเครื่องว่า อยู่ตลาดนัดได้วะ
บ่มือ ออกไปก็ออกแล้วนี่นะ ไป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 อันนี้บ่รถเจ้านะเฮ้ย เออ อืมเข้ามาในพี่บ่รถเด้อ ข้างในรถอืม อืมทั้งเออ ไปเลยไปเลย บังเด้อบังหัวเด้อบังหัวเด้อ มาแต่เช้าพอดีเออ
อืมมาแต่หกโมงเฮ้ย
หกโมงติ
อืม
แต่หกโมง
คิดว่าเพิ่นสิออกแล้วเนาะจังมา
มา มาว่าจะตะกี้เจ็บที่อยู่เนี่ยมัน
อืมมันว่าเนาะ
บัดบัดนี้มันเป็นอะไรบัด
บ่แซนเอ้ยเมื่อเทือนฮอดซ่านน่ะบ
ยังเลยยังยังยัง
่ คือยังบ่ทันได้เห็นรถเห็นรางบัดนี้เนาะ
เสียยังบ่ทันได้มือพี่น้องเอ้ย
น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมืดตึ๊ดตือเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
มือ
คือเว้าหั้นแหละเนาะไปส่งคนอ่ามาเกี่ยวข้าวอยู่บ้านปลาไหลนำแน่
แม
กลับ่มาแต่นั้นแล้วก็ค่ำพี่น้องค่ำแล้วก็ไปเอาซี้นหมูบัดนี้ เอาอยู่พี่ว่าจ้ะ
ว่ารถอยู่ไสวะว่ารถอยู่ไส ว่าอยู่พุ่น
เอาอยู่พุ่นก็ได้ ไปเอาซี้นหมูพี่น้องกลับมาแต่ซี้นหมูแล้ว
กลับมาแต่
อ่าทาง
รักสามสิบห้า
ทาง น้องเนาะน้อง
แม่นแม่นแม่น
น้องอ่าเอื้อยของ เบาเสียงนาเพิ่นเจ็บท้องพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิได้ลูกเพิ่นว่าหั้นนะ
สิได้ลูกสิได้ลูก
แม่นแม่น เพิ่นสิได้ลูก
อืมว่าอยู่นี่บ่ได้
บัดนั้นเจ้าก็ถอยหลังเอา
ฮะ
เอาบัดนั้นเจ้าก็ถอยหลังเอา ให้เพิ่นขึ้นก่อนบัดนี้ ได้บ่ หรือว่าแนวใด
บ่รู้แหละ
เอาแล้วบ่
อืม
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าพี่น้องสบายดีเด้อ
หน้าตากับแบบซีดๆแหล่ๆแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า <laughs> คือเห็นนั่นแหละเนาะ
อืม
แล่นหลายทางพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ถือว่า อืม
โคตรทางกันเนาะ
อืมสุดโหด ขยางขยาง โอ้ยพอไปหาหมอได้อันนี้เนาะแบบนี้ได้แต่เช้านี่บ่
เฮีย ชื่อหมูนั่นเนาะ ชื่อว่าไฟเครื่องว่า อยู่ตลาดนัดได้วะ
บ่มือ ออกไปก็ออกแล้วนี่นะ ไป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 อันนี้บ่รถเจ้านะเฮ้ย เออ อืมเข้ามาในพี่บ่รถเด้อ ข้างในรถอืม อืมทั้งเออ ไปเลยไปเลย บังเด้อบังหัวเด้อบังหัวเด้อ
เฮียแม่
บังเด้อระวังระวัง
เฮียออกแบบ
ระมัดระวังระมัดระวัง เหียอยู่ในรถเลยนี่ป้าตัวหมานเลยแหละบ่จิตเนาะ
มาน
เฮียแล้ว
หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็ได้
มานมานบ่
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปึ๊บเบิ่งหัวเด้อ
มิดบ่
เออ ไปอ่านเลย
เอา
เออ แต่บอกกระตาเข้ามามันยากก็มาทางหน้าก็ได้ทำยากนะ
ไม่ได้
บ่ เออเออ
ว่าก่อนว่าก่อน
เออว่าก็อัดก่อนนี่เอา ไปอัดเลยเฮ้ย
เอ้า
เออ
ยังคนแน่นั่นเลย
เอออัดนี่
เร็วเลย
มันเจ็บนี่ เอาเอา
ข่อยก็ขึ้นก่อนแหละบัด โอ้ยพี่น้องเอ้ย ชื่อมีแม่นี่ <laughs> ต้องได้กินข้าวสับ เออยังไม่ได้กินข้าว ไปไป มาแล้วไปปิดประตูกันได้
แล้วนะเกี่ยวนะ
แล้วแล้วก็ฝนตกห้ำพอดีเลยโว้ย
พอดีฝนตกอ้อพลก็อลีรอว่าเฮ็ดใช่อลี
คนแห้งเนาะ
แห้งครับ
มีหมดเจาะเลย
คือว่าท้องเพิ่นลงเลยเนาะ
เออจะออกมานี่เลย
อืมไปปุ๊บแล้วก็ออกรถแล้วนี่
มือเว้นยังบ่ได้
มันหมอเขายัง
หมอบ่ได้อะไรบ่ได้กวดไม่หยังในกวด
นั่นแล้ว
คือ
แม่นทันแล้ว
ไม่ฉุกเลย
เพราะว่ามันเป็นสุขศาลาซื่อๆมันไม่ได้เป็นโรงหมอใหญ่
อืม บ่ฉุกบ่หยังบ่อ้อย
อืม
ถ้าเท่ามันออกเองมัน
โอ้ย
แม่นุ่น แม่นุ่น เรายืนเบิ่งอยู่ว่า <laughs> ลุงก็บ่เห็นว่าอยู่แกใช้ทางลุงก็ได้ หนทางบ้านเขาก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ โพดโพอะไรได้เข้ามาจนหอดชั่วโมงแล้วนี่นะ
อะไรนี่อาจจะเรียก
โอ้ยจักปีใดยังวะ
ยังไงพี่น้อง
จักยามใด
มาแต่เช้าพอดีเออ
มาแต่หกโมงเลย
หกโมงติ
อืม
คิดว่าเพิ่นสิออกแล้วเนาะจังมา
มาว่าจะตะกี้เจ็บที่อยู่เลยมัน
มันว่าเนาะ
บัดนี้มันเป็นอะไรบัด
มันนี่มันโดนนั่นได้อีกเทื่อ
ไปวอนมันบ่เลย
เดี๋ยวนะ
วอนมันโลด
บอกอยู่มื้อเช้านี่ถ้าไอ้จิตเพิ่นก่อนเด้อว่ะ
ถ้าอาทิตย์ท้องจะออกได้
ช่วงสิออกนี่ติ
ออกเข้ม
แต่ก็มันเนาะคนเจ็บท้องว่ะ
เจ็บที่เจ็บที่ที่ที่เขารถ
คนเจ็บท้องบางเทื่อบางทีเออมันได้ไงเฮาก็เออ
อืม
นั่นไปพี่น้องแต่ว่านี่มัน เด็กหน่อยยังแบบยังบ่ไหวติ
ยากจังไม่ได้ไปชุกนะผมไม่ชุกว่ายังนะ
อืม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  ไป
ผมไม่ชุกไม่ได้อวยไปยัง
ในห้องหมอได้ก็
ห้องหมอได้นี่ห้องหมอร้อยเก้าบ่
ห้องหมอร้อยเก้าก็ได้พาพาเข้าไปห้องหมอร้อยเก้าไป
มันอยาก
หกแสนหกแสนปลายนี่แหละ
อืม
แต่ว่าอ่ามีใบผักถุงผักซองข้างในแล้วป่ะ
นี่
อ่าเว้ยประมาณนี้
เฮาไปไผก็สว่างบ่มื้อนั้นเนาะ
สว่าง
เราไปปุ๊บแล้วคอดปุ๊บเลยแนวล่ะ
ไปปุ๊บออกปั๊บรถ
ขี่รถนี่เราบ่ได้โอ้ยค่อยขี่ขี่เลยเรากัดแขวผู้เดียวเราอะไปมื้อนั้นนะจำนี้ได้เลยเนาะ
คือกันในเนาะ
เออ
เจ็บก็เจ็บ
เอ อว่ะ
บ่คือกัน
เออบ่คือกันอย่างว่ะ
ทีนี้ยังเจ็บอยู่ได้นี่
เออ
เจ็บอยู่
ออกรถออกรถ
เจ็บบ่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้ยังบ่เจ็บเลยมันว่า
อืมบ่
ออกไหมออกไหมนี่
ออกก็บ่จักคมเห็ดได้เนาะ
บ่จักความเฮ็ดก็เฮ็ดแล้วเนาะหยา น้ำอยู่ให้หน้าก็บ่อยู่แล้วเนาะ
ดี
บ่จักคมเห็ดได้หรอ
อันแล้วนะขี่รถไถไปแม่ผู้เดียวบ่จักเฮ็ดว่า
โอ้เนาะ
ไปกระปอกกระปอดพอเดียวก็มันได้ทางอย่างไรจงผิดได้นี่
โว้ย มาแล้วเนาะ
เออโอเคดอก
เป็นช่วง
แม่นแม่นกำลังกำลังกำลังอ้อยก็สิว่า สิออกมาก็ออกได้นี่ เนาะ
แต่มันก็เริ่มทีแล้ว
เออเออ
จะออกนี่ไปก็ออกเลยนี่
ทางอายกัน
ไว้อยู่ที่ มันมือเว้นเนี่ยมันอีกอ่ะ
เมื่อยเมื่อยนั่งเลยดิเมื่อยนั่งเมื่อยนั่งขา
สิบ่ได้นอน
ว่านั่งหวนอยู่น้ำมันให้ของช่าง
แม่นแล้ว
จะคนจะอยู่ห่านบัดนี้มอ
โชว์
สองคน
ตอนตอน
ผู้ชายผู้หญิง
มีมัน ใช่มันไม่มี
ตอนเว้นหันสามบ่หรือสี่
ช่าง
เพิ่นว่าได้ได้ซะบัดเฮามาเพิ่นให้ไปบ่หรือว่าเขาขอไปเอง
ตามเพิ่น
ตามไป
มัน
ตามเฮา
เออ
เพิ่นก็คิดบ่ได้แล้วเนาะคงเนาะมันอยู่ในความสบายใจของผู้ใช้บริการเนาะ
แม่นแม่นแม่นแต่เป็นเป็นไปได้ก็อยาก
ในใจเขาก็อันนั้นอยู่
อืมอืม
เสียความรู้สึกอยู่น้อยนึง
แม่นแม่นแม่น
หากมันก็จำเป็นของ
เสียมีความเสียได้เนาะมันเกินไป
ให้เพิ่นค่าน้ำค่าในอยู่แล้วว่า
สามแสน
อืม
นะ
อืมอืมเว้าว่าได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็อยากไปบอนที่ว่ามันสบายใจแล้วก็มันบอนที่ปลอดภัยที่สุดบอนนี้ก็ปลอดภัยอยู่แต่ว่าเครื่องมือบ่ครบแม่นบ่
ครบ
แม่นแม่น เพราะว่าเป็นโรงหมอน้อย
อืม
เนาะ ยุงครบ
เปิดที่นี่นะ
แน่อีเละอยู่โอ้ยออกแล้วนี่ออกแล้ว <laughs> พาไปปรุงยิ้มก่อน <laughs> ให้มีกำลังใจ
บางคนจะให้อีกแล้วเนาะเจ็บ เนาะ
ปวดเอาแล้วเนาะอันนี้
จะออกออกได้แต่เช้า
เออ
ตั้งแต่ เพิ่นเจ็บท้องตั้งแต่สามโมง
โอ้ยแล้วเนาะ
สามโมงครึ่งเลย
แต่สามโมงโดดโดด
ลุกยังลุกนึ่งเขาได้อยู่
บ่หนึ่งดอกเขาตัว
ใช้ผ้าออมนะเอาแล้วบ่ผ้าออมนะ
เอาเลย
ลืมผ้าออมได้
เอาเลย บุตา
เจ้าก็มาเลยไปกินข้าวเลยเด้
ยังยังทันฮอดเทือนเนี่ย
เขาก็ไม่ได้กินไม่เอาเขานั่นเหมือนกินเขา
บ่บ่บ่ย่าดอกย่าดอก
เอา
กินหมี่เอา
มีแต่เขาเย็นเด้กินเขาเย็นแต่เช้า
กินเหนียว
ไปที่ไปกับบริกินคือกันไหม
ยังยังกันบัดสองบัดสาม
อืมอันนี้ก็แลน
ไปจักเขาอยากกินเขา
แลนไปชงนั่นแล้วก็
เจ็บท้องไปจักเขากินเขา
โทรศัพท์เจ้าบ่แม่
เมนมาจาก
นั่นก็ตา
เออบ่ยังใช้
โอเคโอเคจบของก่อน
อ่าอ่า
โอ้ เอารถ
มาเจอหนทางบ้านโคกโหดที่สุดพี่น้องเลย วัดคำสิเว่า เจ็บท้องก็โกโกะอยู่พี่น้องเลยนั่นแหละพู สิเหียแล้วบัดนี้ เอิ้น เริ่มแล้วป่ะ
พอดีได้แล้ว
โอ้พอดีพอดีอ๋อมาพอ
ไปห้องลงโม
เมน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  ออกเลยออกเลย ถ่าอุ้มอยู่นี่
นอนเลย
ถ่าอุ้มอยู่พี่น้องเลย
เออนอนเลย
โอ้ย หนทางเอ้ย
เห็นยังโทรไปเล่น
นะ
ได้ยังพาเข้าห้องหมอไปเล่น เบิดมือบ่ได้
แต่ว่าทองเล่านี่อันนั้นแล้วเนาะ โยดแล้วทอง
เข้าห้องหมอเบิดมือ
อ่าพี่น้องเอ้ยมาตัดภาพมากอะหอดหนทางใหญ่แล้วหนทางหนทางใหญ่ก็เจ็บแล้วนี่มึงเนี่ยหน้าตาน่ะ คอยได้
นั่นมา มันจะคอยเนาะคนเงิน ทาง
โยดเนาะบิดรถใช้อะ
ทาง
ทางเหรอลงนึกก็เมื่อทางตรงก็ว่าตรงเนาะ
หนทางใหญ่ก็ช่ำหนทางน้อยอีกว่าแลนไวบ่ได้เดี๋ยวหนทางบ้านเฮา
บ่เห็นบ่รถใหญ่แต่เฮานอนอยู่หน้าผมยังได้ยินมันโทนกลุ่มอยู่
แม่นแล้ว
ว่า
ตั้งใจเด้อ
ตั้งใจเด้อ
เอาจะหน่อยจะหน่อยฮอด
เสร็จแล้ว จะทางหน่อยทางใหญ่อยู่ ทาง
นั่นแหละยังวะ
ยอดแล้วเนาะ
แม่
ไปทางไหน
หลีกไปทางนั้นก็ยังทางนั้นดิ โอ้ย นะ
เขาก็อยากเฮ็ดอยู่ครับเขาอยากให้มันวิดเอาคนนี้ก่อน มัน
คือว่าตะกี้ก็จะถมเลยเนาะ
ทุ่มโอ้ยขี้ดินเนาะ เบิ่งแน่รถมัน
อ๋อค่อยๆดิ
มีรถพ่วง
เนาะ เฉียวน้ำแน่นี่ก็ได้ เวนคุมก่อนเนาะ ออกมาเชิญไอ้ยิ้มรถดิ <laughs> บ่ยิ้มบ่ยิ้ม <laughs> ออกมายิ้มรถ กดง่ายๆแบบนี้ปวดออกโลด อย่าให้แม่ลำบากเลย
อืม
เนาะ
อืม
เจ็บมาแล้วออกมาโลดถ้าอยากอ่า
ลำบากลำคาญนี่เนาะ
แม่น ขอดสบายได้หมดมือเลยมึงแน่แม่จอน โอ้ถ่ายให้เบิ่งตอนไงได้เนาะเบิ่งเด้อในคลิปเจ้านี่เลย <laughs> ไพ่นี่ไพ่นี่ไปสิ <laughs> ให้เบิ่งตอนใหญ่อะ เดี๋ยวนี้นะเห็นหมดเนาะตอนขอดตอนยังตะกี้บ่ได้มีเนาะยาเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้รถ อืมหูบยังน้อยยังนั่น แปดปีเก้าปีเห็นหมด
เห็นเบิดติ
เออ ซาตะกี้รถบ่ได้หูไปช่างละ
มันสิจักเห็นว่า
เออ
เห็นว่าอย่างนั้นเนาะ
แม่นนั่นแหละ
พ่อมันก็ยังสองมือ
อือฮึ สองโมงกลางคืนนี่
สองมื้อ
โอ้สองโมง แล้วเนาะพอพอขอดอันนั้นดิ
แม่คอดข่อยนี่ก็สองมือกันเว้ย
อืม
สองมือว่ายากเลย
ตอนเบิดคืนเบิดมื้อเลย
อ๋อโก
คอดข่อยเลย คืนมือ
คือคืนดิ
ที่ว่าสิได้แนวเดียวกันบ่
คืนก็เป็นเบิดคืนเช้าตอนเช้าพี่ละ
บ่ได้บ่ได้
เช้าไปได้
บ่ได้ให้เป็นเลยนั่นเด้ ออกมาปุดเราได้นี่
บางเว้นก็เจ็บอยู่มันหัก
เนอะ
บ่ได้หมด แล้วกลางคืนก็เบิดคืน
เออ
แล้วตอนเช้ามาพอดีได้
ว่า ผู้มันเด็กน้อยยังบ่ทันได้ไวได้กว่าสิว่า
ที่บ่ได้ห้องบ่ได้ไปห้องหมอห้องหมอ
แม่นแม่น ตะกี้ตียาก็มีแต่คอดเองดิ
คลอดเอง
สบาย สบายดีตะกี้เนาะบัดเดี๋ยวนี้รถ
อยู่เถียงหน้าผมก็
รุ่นใหม่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
ที่เพิ่นปกเถียงอยู่บนกกกกข้าวนอก
บ่ย่านบ่
พี่ได้
เจ้าบ่ยานบ่ยา
จังจ้าไม่ย่านแล้ว
อืม
ตะกี้มันบ่คือนี้
อืม
อืม
ตะกี้มันมีหมอตรงนี้เนาะ อืม นี่บ่มีหมูนะ
ขึ้นย่านได้เฮาก็ได้เนาะ
อืม
ไปฮอดมือหมอแค่แน่หมอละซอย ซอยเบ่งซอยหยังละ หนทางก็ได้พี่น้องเอาแน่
อะไร
คุมลายอันนี้ ชิ้นหมูก็ยังอยู่ในกระบะหั่นแหละ
เดี๋ยวนี้บ่
แม่นอยู่ในกระบะ
ว่าว่าเมื่อพุ่นนะ
บ่ทันได้เมื่อเทือนเลย เอาแต่ชิ้นหมูมาบัดนี้ ผักกับบ่มีเพิ่นอันนั้นยังนะ จะพาแซงก็ได้ ใครในยังว่ารถอ่ายังบ่หลายพี่น้องว่ามันอยากดึกนะแปดโมงเลยเนาะ แปดโมง แปดโมงปลายแล้ว ปลายที่เลย ซัมนี่บ่เฮามามื้อนั้นเนาะว่าจิน
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละเฮามามื้อนั้นฝนตกได้มื้อนั้นน่ะเนาะ
ตก
มื้อนี้ยังว่าฝนตกตั้งแต่เว้นมื้อนี้ เอิ้นบ่ฝนบ่เนาะ เกิดเกิดมายามฝนเลยวะ ยามฝนตกว่ะ เดือนสิบเอ็ดบ้านเฮาเนาะ เดือนสิบอยู่ฝั่งไทย
ขอเพียงหาเงินเก่ง
แม่นโย่หาเงินเก่งคือพ่อคือแม่เราแหละ เดี๋ยวพอเราก็หาลินกุ้งกบกุ้งไก่ละหาเงินนำบุญนำสิน
เล่นหาเก่งเขาก็เล่นเก่งคือกัน
แม่นั่นแหละ
นะ มาคุณ
ได้
แต่ฮอดแต่นะ
ฮอดโรงพยาบาลกันบ่ โอเคโอเคพี่น้องไปก่อนฮอดโรงพยาบาลกันเด้อพี่น้องสิว่ากันใหม่เนาะ มาพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮอดโรงพยาบาลแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ใช่นะลงลงทางทางนั้นบ่ลงทางนั้นก็ได้ เอานี่อ่ะอ่ะ
โอ้โห บ่ได้ตาย มามา มาเลยค่อยๆ ห้อง พอดพอดแม่ จะได้จะว่าเบิ่งเด้อ อ่า พี่เด้อ อืม โอเคโอเค
ไปพี่น้องเอ้ยผลยะแล้วบัดนี้ คอยเด้อคอยเด้อ ไปพี่ได้ ฮะ ฮะ จังหวะนะเพิ่นว่าอยู่พุ่นเพิ่นบอกบ่ เออเพิ่นบอกได้มาแม่ ฝนตกแห้งเติบเนาะอยู่พี่ก็ได้ จอดอยู่นี่ก็ได้แล้วว่าเนาะ ทางไหนเนาะ
พี่น้องเอ้ยฮอด โรงหมอเป็นที่เรียบร้อย เพิ่นบอกว่ามื้ออื่นบ่มื้ออื่นเนาะ ตอนประมาณจักโมงก็ ประมาณสามโมงบ่ มันสามสี่โมง
เออ เดี๋ยวบางทีมันดึกๆมาปวดจ่วยจ่วยเขา
เออเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งอยู่เด้ก็ตามเพิ่น เว้าแหล้วผู้เพิ่นเคย ฮอดดอก ต้องไปหั้นแหละ นอนบ่หลับดอกเนาะ
นอนอยู่ นอนอยู่นอนแล้ว เจ็บคุย
ทำนอนเจ็บติ พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย พูนจน ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนเช้าพุ่นแหละพี่น้องจังสิออกพุ่นแหละ จังว่ากันอีกเทื่อเด้อพี่น้องเด้อซั่นเด้อพี่น้องเด้อ